สวัสดีครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้แอดมินก็จะมาแจ้งเส้นทางการธุดงควัตรของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ หลังจากออกพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเส้นทางตั้งแต่เริ่มต้นวันนี้นะครับ วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนกระทั่งจบภารกิจนะครับ ซึ่งโดยปกติหลวงตาก็จะเดินวันต่อวัน พักหนึ่งคืนแล้วก็เดินต่อนะครับ วันนี้ก็จะมีที่หมายครบ สามสิบ กว่าที่หมายมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน สำหรับในช่วงเช้าหลวงตาบุญชื่นบิณฑบาตฉันภัตตาหารเช้า ที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้าใหญ่ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมนะครับ บิณฑบาตฉันเช้าเสร็จเรียบร้อยก็ออกธุดงค์ ในคลิปเมื่อเช้าแอดมินได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปแล้ว ก็ธุดงค์ภายในอำเภอโพนสวรรค์นะครับ ไปกราบนมัสการหลวงปู่หาร วัดป่าจารุธรรมาราม ซึ่งอยู่ในบ้านเสาเล้าใหญ่ เป็นวัดป่านะครับ หลวงปู่หารนี่ก็เป็นเป็นพระผู้ใหญ่ ที่มีชื่อเสียงเป็นที่เคารพกราบไหว้ของสาธุชนทั่วไปนะครับ หลวงตาบุญชื่นก็ได้ไปกราบไหว้ แล้วก็ผ่านโรงเรียนโพนสวรรค์นะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่หลวงตาบุญชื่นได้ให้การอนุเคราะห์นะครับ วันนี้การเดินซึ่งก็จะไม่รีบไม่ร้อน ในช่วงค่ำวันนี้หลวงตาบุญชื่นก็จะพักที่วัดแสงอรุณนะครับ ซึ่งอยู่ในตำบลนาหัวบ่อ อำเภอโพนสวรรค์นะครับ วันนี้ก็จะมีบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ญาติธรรมก็เดินตามจำนวนหนึ่งก็มีรถของโยมอุปถากนะครับ ตามมานะครับสำหรับการถ่ายทอดสดขณะนี้การรายงานสดก็ยังไม่มีช่องใดที่ติดตามรายงานข่าวนะครับ แอดมินก็ได้รับข้อมูลจากคุณพ่อผู้ใหญ่สมภักดิ์อนุสรณ์ที่เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาจากป่าช้าบ้านคำศรีนี่ก็มาส่งหลวงตาในวันแรกนะครับ นี่ก็คือวัดที่หลวงตาจะพักจำวัดในช่วงเย็นวันนี้ยังอยู่ในอำเภอโพนสวรรค์นะครับ วัดแสงอรุณ ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม ซึ่งแอดมินก็ยังไม่ได้ดูข้อมูลทาง จี พี เอส นะครับว่าระยะทางที่หลวงตาบุญชื่นธุดงค์ในวันนี้ระยะทางที่เท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นสถานที่แรกที่หลวงตาจะพักจำวัดในค่ำคืนวันนี้นะครับสำหรับเส้นทางการธุดงค์จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง ก็คือวันนี้ เริ่มจากอำเภอโพนสวรรค์นะครับ อำเภอศรีสงคราม อำเภอนาขาม อำเภอเซกา อำเภอพรเจริญ อำเภอโพโซ่พิสัย อำเภอเฝ้าไร่ อำเภอโพนพิสัย อำเภอเมืองหนองคาย อำเภอท่าบ่อ อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอสังคม อำเภอปากชม อำเภอเชียงคานนะครับ แล้วก็ต่อหมายเลข สองหนึ่งเก้าหก ยาวไปถึง สองหนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ อำเภอด่านซ้ายนะครับ เข้า สองศูนย์หนึ่งสี่ ต่อ สองศูนย์สาม ยาวถึง สองหนึ่ง เข้าเพชรบูรณ์ อำเภอหล่มสัก ต่อด้วยอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ต่อถนนหมายเลข สองสามแปดห้า ต่อ สองสามเจ็ดห้า เข้าไปสุสานหอย สิบห้า ล้านปี หมายเลข สองสองห้า อำเภอหนองบัวเหวนะครับ อำเภอจตุรัส อำเภอพระทองคำ อำเภอโนนไทย หมายเลข สองศูนย์ห้า อำเภอเมืองโคราช อำเภอจักราช อำเภอห้วยแถลง หมายเลข สองสองหก ยาวไปถึงนะครับ อำเภอลำปลายมาศ และก็อำเภอเมืองบุรีรัมย์ สองสองหก ถึงอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ อำเภอห้วยทับทัน อำเภออุทุมพรพิสัย อำเภอเมืองศรีสะเกษ อำเภอกันทารารม อำเภอเมืองอุบลนะครับ หมายเลข สองสองหก อำเภอม่วงสามสิบ อำเภอลืออำนาจ อำเภออำนาจเจริญ อำเภอเสนางคณิคม อำเภอเลิงนกทา อำเภอนิคมคำสร้อย อำเภอมุกดาหาร อำเภอว่านใหญ่ อำเภอธาตุพนม อำเภอเมืองนครพนม แล้วก็จบที่อำเภอท่าอุเทนนะครับ รวมทั้งสิ้น สี่สิบสี่ ที่หมาย อันนี้คือภาพรวมจุดหมายปลายทางทั้งหมดนะครับ ที่หลวงตาได้กำหนดเส้นทาง ซึ่งเส้นทางนี้เป็นลายมือของหลวงตา หลวงตาได้กำหนดเอง หลวงตาก็ได้เขียนขึ้นมาเองด้วยลายมือ ด้วยความรู้ความสามารถด้านการทหารปืนใหญ่ การวางแผน แผนที่เข็มทิศนะครับ เราได้ทราบที่หมายปลายทางใหญ่ๆแล้ว ส่วนสถานที่พักจำวัดในแต่ละวัน หรือเส้นทางแต่ละเส้นนั้น อันนี้ก็เป็นไปตามแผนที่อยู่แล้วนะครับ เส้นทางระยะทางในแต่ละวัน เรายังไม่ทราบ ซึ่งข้อมูลนี้คุณพี่โตหรือคุณพี่อ้วนกลมชิวๆก็คงจะได้บันทึกเป็นสถิติข้อมูลของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒในการธุดงควัตรประจำปีนี้เอาไว้นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศการธุดงควัตรในวันแรกของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ หลังจากเดินทางกราบหลวงปู่หานนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะพักจำวัดที่วัดแสงอรุณ ช่วงบ่ายก็ร่วมสวดมนต์กัน ยังอยู่ในอำเภอโพนสวรรค์นะครับ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศกัน ขอบคุณผู้ใหญ่สมพักนะครับ ที่อนุเคราะห์ข้อมูล พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับนี่เป็น ภาพที่หลวงตานะครับ ออกจากวัดป่านะครับที่ หลวงตาได้เข้า กราบ นมัสการ หลวงปู่หานนะครับ ก่อนที่จะเดินทาง ธุดงค์ต่อไปครับ ครับนี่ก็เป็นเส้นทางนะครับที่หลวงตา ได้ธุดงค์ข้างหน้าก็จะเป็นวัด